สำหรับท่านใดนะคะที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงทะเบียนให้แก่น้องๆสตาฟด้วยนะคะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ ท่านใดนะคะที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนคุณลูกค้านะคะโชว์ประวัติการฉีดวัคซีนขอประวัติการลงทะเบียนให้แก่น้องๆสตาฟด้วยนะคะ
เอาไหมลูกมา
ให้พ่อด้วยอันหนึ่ง
อ่า พ่อด้วยอันหนึ่งอ่าให้คุณพ่อผูกให้เอาลงมา ข้างในมีงานวัดด้วยนะคะ
ไปได้ป่ะ เออหัวรถจักรไอ้น้ำ โน่นโน่นโน่นมีปล่องด้วยนะ อ่า โอเค ไปเดินขึ้นมาลุย โอ้ดูรถไฟอะรถไฟอะ ใช่ไหม สุดแล้วเหรอ คืออะไรอะลงได้ไหม ลงไม่ได้อะ โอ้วิวนั่งรถไฟเนี่ย สวยเลย ว่าอะไรเนี่ย นะ S R T
S R T
S T
อะไรนะ T R
E S T I G E อ๋อรอเลย
นั่นรถไฟญี่ปุ่น
โอ้นั่นรถไฟญี่ปุ่นนะ ไปไหนดีครับ
ไอ้เรามาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ถ่ายรูปนี้เหรอ
นี่ถ่ายรูปตรงนี้ เอาเลย
โอ้โห เท่เลย
เออถ่ายตรงนี้
ไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก ไปอีกเข้าไปเลยใกล้ๆอ่ะ
ไม่ไม่ต้อง ใช่ตรงนี้ออก
โอเค โอ้โหลายสวยเลย ดูแล้ว มีลายอะไรบ้างเนี่ย ฮะมีลายอะไรบ้าง มีลายอะไรบ้าง
สองเจ็ด
สอง
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด ใช่ป่ะเมื่อกี้เบอร์เจ็ดใช่ไหม เออ เนี่ยเขานี่เขาเขียนว่านิปปอนเนี่ยทั้งคู่เลยเนี่ย ใช่ไหม เจปอน เนี่ยอย่าสับนะ
นี่มันไม่
สับแล้วมันเนี่ยรถไฟเลื่อนนะแล้วหล่นไปนู่นเลยนะ พ่อไม่มีตังค์จ่ายนะพ่อ ฮะ เอาเปล่า สวยมากครับเนี่ย
สวยดิ
ก็เอากลับบ้านนะ ดูตรงนี้สั้นเนี่ย เนี่ยสั้นนิดเดียวเอง อ่าเดินไปดูไป สั้นมาก ข้างในมันเป็นไงอ่ะดูก่อนดิ อ่าคันนี้เลขอะไรบอล
สองเจ็ด แปด
เออสองเจ็ดแปดนะ บอลดูดิไหนไม่รู้
เลขที่อะไร
หมายเลขอะไร
ห้าหนึ่งแปดแปด
อ่าห้าหนึ่งแปดนะ อะไรอ่ะ
ข้างหลังเป็นแบบนี้
อ๋อที่ต่อเป็นเงี้ย หนึ่งหกห้าดูหนึ่งหกห้าก่อน <laughs> ไปไหนจะไปไหน ก่อนรถไฟไปไหน ไปไหนครับเนี่ยรถไฟคันนี้ไปไหนครับ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้สิ
มา ตัวมา มา นี้จะทำ
ดูดูดูชับชิบชับโอ้ชิบชับโห เที่ยวไหนครับผม โอ้ บ้านปลา นี่ โอ้รถไฟเก่าเลย
นะคะรบกวนคุณลูกค้าสแกน
ไหนโชว์ปั๊มแมวดิ
คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
โชว์แมวดิโชว์แมว
หากคุณลูกค้าพบปัญหาเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน รบกวนติดต่อน้องๆ staff ที่ใส่ชุดสีดำหรือชุดสีขาวสีครีมนะคะ